รอยเตอร์สรายงานกระทรวงการต่างประเทศซาอุดิอาระเบียออกแถลงการในวันนี้โดยยื่นเงื่อนไขระบุว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตหรือความสัมพันธ์ในระดับปกติกับอิสราเอลซาอุดิอาระเบียจะไม่ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวจนกว่าปาเลสไตน์จะมีรัฐอิสระปกครองตนเองและได้รับการยอมรับโดยประชาคมโลกและจนกว่าอิสราเอลจะยุติปฏิบัติการโจมตีฉนวนกาซาการออกแถลงการของซาอุดิอาระเบียมีขึ้นหลังจากที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกสำนักงานด้านความมั่นคงสหรัฐออกมากล่าวเมื่อวานนี้ 6 กุมภาพันธ์ว่ารัฐบาลสหรัฐได้รับข่าวดีว่าซาอุดิอาระเบียและอิสราเอลพร้อมที่จะกลับมาเจรจาเรื่องการยกระดับความสัมพันธ์เข้าสู่ระดับปกติระหว่างกันซึ่งแผนดังกล่าวเป็นความพยายามของสหรัฐที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นภายใต้แผนสันติภาพตะวันออกกลางก่อนหน้านี้ซาอุดิอาระเบียประกาศระงับการเจรจาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเป็นการชั่วคราวในเดือนตุลาคมปีที่แล้วหลังจากที่อิสราเอลเปิดปฏิบัติการสู้รบในกาซาเพื่อตอบโต้ที่ฮามาสบุกเข้ามาก่อเหตุโจมตีในดินแดนอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมขณะที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนตะวันออกกลางรอบที่ 5 เพื่อผลักดันแผนหยุดยิงรอบใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันได้พบหารือกับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซาลมานนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียที่กรุงริยาดเมื่อวานนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับแผนหยุดยิงในกาซารอบใหม่รวมทั้งความช่วยเหลือในกาซาและล่าสุดบลิงเคนเดินทางมาถึงอิสราเอลแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อเจรจากับผู้นำอิสราเอลโดยหวังที่จะบรรลุการพักรบรอบใหม่หลังจากการสู้รบในกาซาย่างเข้าสู่เดือนที่ 5 ทั้งนี้รายงานเผยว่าอิสราเอลกำลังพิจารณาเงื่อนไขของฮามาสเชื่อว่าข้อตกลงดังกล่าวมีความเป็นไปได้ นอกจากนี้บลิงเคนกล่าวขอบคุณกาตาร์ซึ่งมีส่วนสำคัญในการผลักดันสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคด้านชีคโมฮัมเหม็ดบินอับดุลรอมานอัลธานีนายกรัฐมนตรีแห่งกาตาร์กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับบลิงเคนว่าตนต้องการแจ้งให้สื่อได้ทราบว่าเราได้รับคำตอบจากกลุ่มฮามาสเกี่ยวกับกรอบทั่วไปของข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับตัวประกันด้วยเป้าหมายที่จะปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ในฉนวนกาซาและยุติการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง การตอบกลับมีความคิดเห็นบางส่วนรวมอยู่ด้วยแต่โดยทั่วไปแล้วถือเป็นเชิงบวกอย่างไรก็ดีเนื่องจากสถานการณ์มีความอ่อนไหวเราจึงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดต่างๆได้ขณะเดียวกันกลุ่มฮามาสก็ได้ออกแถลงการระบุว่าได้ส่งคำตอบต่อข้อตกลงพักรบที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อยุติสงครามกับอิสราเอลต่อผู้ไกล่เกลี่ยคนสำคัญอย่างพี่น้องในกาตาร์และอียิปต์ด้วยเจตนารมณ์ที่เป็นเชิงบวกซึ่งทางกลุ่มต้องการเรียกร้องให้มีการหยุดยิงอย่างครอบคลุมและสมบูรณ์รวมถึงยุติการรุกรานต่อประชาชนของเรารับประกันการบรรเทาทุกข์และให้ที่พักพิงการสร้างใหม่พร้อมทั้งยกเลิกการปิดล้อมฉนวนกาซาและดำเนินการแลกเปลี่ยนตัวนักโทษทั้งหมดให้เสร็จสิ้นทั้งนี้ทางกลุ่มฮามาสได้ใช้เวลากว่า1สัปดาห์กว่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้และเมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐทราบถึงการตอบสนองของกลุ่มก็ได้แสดงความเห็นว่าการตอบสนองของฮามาสต่อกรอบข้อตกลงตัวประกันนั้นเกินเลยไปหน่อยแต่การเจรจายังคงดำเนินอยู่ต่อไป